พระครูสมบูรณ์จริยธรรม หรือหลวงพ่อแม้น เจ้าอาวาสแห่งวัดหน้าต่างนอก จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อแม้นนั้นนับได้ว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แดงวัดบางเตยนอก หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์และนอกจากนี้ยังได้เป็นลูกศิษย์ที่ร่ำเรียนวิชาคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยม ครอบจักรวาลจากหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกอีกด้วยค่ะ หลวงพ่อแม้นั้นได้ศึกษาธรรมจนถึงเป็นนักธรรมเอกและสามารถท่องพระปาติโมกข์ได้อย่างไม่ติดขัด หลวงพ่อแม้นั้นท่านได้พัฒนาวัดหน้าต่างนอกเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันรวมถึงวัตถุมงคลที่หลวงพ่อแม้นจัดสร้างนั้น จะต้องทำตามตำราของหลวงพ่อจงอย่างเคร่งครัด ซึ่งวัตถุมงคลของท่านนั้นก็มีพุทธคุณครอบจักรวาลเลยค่ะ ใครได้มีติดตัวพกบูชาไว้ก็จะช่วยในเรื่องของเมตตามหานิยมร่ำรวยเงินทอง คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย วันนี้ลูกค้าได้นำเหรียญเงินทรงเสมา ให้ซอได้ทำการออกแบบงานเลี่ยมขึ้นมือใหม่แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสไตล์แบบคลาสสิกซาติน สลับแกะลายค่ะ สำหรับ detail ของลูกค้าที่ชอบความแบบเรียบง่าย แต่ได้อารมณ์ของความหรูหรา การเลือกดีไซน์ที่เป็นการจับขอบแบบเรียบๆคลาสสิก มีลูกเล่นของการแกะลายแบบเบาๆให้เข้าพอดีทรง ดีไซน์เนี้ยถือว่าเป็นดีไซน์เริ่มแรกสำหรับงานเลี่ยมขึ้นใหม่แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในราคาที่ประหยัดที่สุด จุดเด่นของกรอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ทองคำที่มีความหนาห่วงและหูที่มีความแน่น สีทองเข้มสุกแกะลายได้ตามใจ ที่สำคัญแนบให้ลูกค้าพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองและใบรับประกันร้าน ท่านใดอยากเลี่ยมแบบดีไซน์เริ่มต้นแนะนำลายนี้เลยค่ะ คลาสสิก